วันนี้ก็เอาภาพเก่ามาออก ก็คือเป็นภาพ ที่ทำเขาวงกตไปหลายปี แต่ภาพก็ยังอยู่ ก็ถือโอกาสนำมาใช้ใหม่ ก็ขอ
ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ
ถวายความเคารพ ครูบาอาจารย์ทุกท่าน
พร้อมทั้งพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์พระอริยเจ้าทั้งหลาย
พร้อมทั้งผู้มีพระคุณพ่อแม่
พระอรหันต์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ผู้ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ใจก็มีความรู้สึกว่า
ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญคุณอยู่
เสียดายที่เกิดช้าไป 2,000 กว่าปี
เจริญพรญาติโยม ผู้มีบุญทุกท่าน
ไม่ได้เจอพระพุทธเจ้า
พระเจ้าตรัสว่ากิเลสของเรานั้น
แต่เราก็ยังได้เห็นพระเหลืองเห็นคำสอน
มีทั้ง ทำให้โทษแก่ตนเองให้โทษแก่ผู้อื่น
เห็นพุทธจริยาของพระพุทธเจ้าอยู่
บางที
ฉะนั้น
ไม่ได้รักแต่ก็บอกว่ารัก
เราก็ไม่น้อยอกน้อยใจ ถือว่าเรายังสร้างบารมีน้อยอยู่
บางทีก็รักทำแกล้งไม่รัก
เราเป็นคนที่
บางทีโกรธก็แกล้งไม่โกรธ
เกิดมาในยุค 2,500 ปี
ฉะนั้นแสดงออกได้หลายอย่าง
ก็ยังได้เจอคำสอนได้เจอ
กิเลสของเราบางทีก็แสดงไม่ตรงกับ
วัด เจอพุทธบริษัท
การแสดงออกที่เป็นจริง
ก็ถือว่าเรายังโชคดีกว่าที่เราไม่ได้เจอเลย
แต่บุคคลที่หาได้ยากก็คือ รักก็บอกรัก เกลียดก็บอกเกลียด
เมื่อเป็นอย่างนี้เราจะทำอย่างไร
ชอบก็บอกชอบ ชังก็บอกชังนี่
ครูบาอาจารย์เขาก็รักษาพระศาสนาไว้ให้เรา
เป็นสิ่งที่เรา ดูได้ง่าย
รักษาไว้ด้วยชีวิต
พุทธเจ้าท่านบอกว่าถ้าเราไม่อยากได้ไม่ต้องการลาภ
พระมหากษัตริย์ก็ดูแล ประเทศชาติให้กับเรา
ยศสุขสรรเสริญ
ได้รักษา
เราไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนชีวิตเราก็จะมีความสุข
วัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธให้กับเรา
ไอ้ที่เรามีความทุกข์ดิ้นรนกันอยู่ปัจจุบันเนี่ย
เราก็ถือว่า ยังมีความโชคดี
ก็เพราะเรามันมีความโลภ
เราจะต้องรักษาคำสอนที่ดีนี้
ยังมีความโกรธยังมีความหลงยังมีความ
ไว้ให้กับลูกกับหลานของเรา
อยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์อยู่
เพื่อจะได้
มันจึงเป็นเหตุให้เราเนี่ย
เป็นอุทาหรณ์ถ้าชาติอยู่ได้
เดือดร้อนทุกที่ไม่ว่าจะเป็น
ศาสนาก็อยู่ได้ พระมหากษัตริย์ก็อยู่ได้
ที่นอนหรือในดงในป่าอยู่ที่ไหนก็ตาม
ทั้งสามสถาบันเนี่ย
ถ้าเราไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้แล้ว
เราก็จะต้องร่วมกันรักษาไว้ให้ดีที่สุด
เราอยู่ที่ไหนใจเราก็จะเป็นสุขใจเราก็จะสงบถึงแม้ว่าจะอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย
เอาไว้ให้ลูกหลานเรา เพราะว่าจะมีชาติอย่างเดียวก็ไม่ได้ จะมีศาสนาอย่างเดียวก็ไม่ได้
ฉะนั้นโยมจงทำใจให้หมดหลีกจากความโลภความโกรธความหลงชีวิตโยมจะมีความร่มเย็นเป็นสุขนะโยมเจริญพร
ต้องมี มหากษัตริย์ที่ดูแลพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่องค์ก่อนโน้น